ครูพิกุลทอง ศรีแสงอ่อน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นบุตรลำดับที่หนึ่งของคุณพ่อประสบ คุณแม่ทองล้วน ศรีแสงอ่อน มีบุตรหนึ่งคน คือ นายกิติมศักดิ์สอนมณี ประกอบอาชีพพนักงานราชการ ตำแหน่งนักวิชาการป่าไม้ อุทยานแห่งชาติพุเตย อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ประวัติการศึกษา ประกาศนียบัตรชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราชดำริบำรุง ประกาศนียบัตรชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนโคกกระเทียมวิทยาลัย และระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูเทพสตรี ประวัติการทำงานวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านเชียงดา กิ่งอำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า โรงเรียนบ้านเขาใหม่ อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก โรงเรียนบ้านม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี และวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกระเทียม ราชดำริบำรุง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เค ยไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม